สวัสดีครับ พบกับพี่ทอมอีกเช่นเคย มาวันนี้มาพร้อมกับ 4 ประตูอีกเช่นเคยครับผม นั่นก็คือ Nissan Navara NP 300 2.5 เกียร์ธรรมดานั่นเองครับผม รุ่นนี้ราคาเพียงแค่ 385,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง 6,600 84 งวดครับผมออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจรถ 4 ประตูนะครับผมกระบะนิสสันพันแกร่งของเรานะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมเราไปดูรถภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันดีกว่าครับผมเครื่องเดิมๆนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับ4ประตูนะครับรถเดิมๆนะครับรถบ้านนะผมเครื่องไม่แต่งนะครับเอาไปขับเอาไปผ่อนต่อสบายๆครับผมดูแลง่ายๆครับผมมาเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับผมนี่เลยครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพร้อมลุยพร้อมเที่ยวนะครับผมเป็นรถครอบครัวก็ได้ขึ้น 4-5 คนสบายๆครับผมเราไปดูภายในกันดีกว่าเขาเป็นยังไง คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย power เบาะหนัง มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับผมถอยรถก็สบายนะครับจอดรถก็สบายครับผมภายนอกนะครับดูดุดันสีดำนะครับมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับผมมือจับโครเมียมพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับพร้อมกับล้อชุดแต่งนะครับยางแต่งนะครับทำให้ดูดุดันขึ้นนะครับผมนิสสันนาวาร่า 2.5e ปี 2017 นะครับคันนี้เพียง 385,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ออกรถเพียง 1,000 บาทผ่อน 6,600 ใครที่สนใจรถคันนี้โทรสอบถามได้ที่ 0880709639 กับพี่ทอมนะครับ หรือเจอกันได้ที่พัฒนาการซอย 29 กรุงเทพของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม